สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม FIFA Online 4 นะครับผม และวันนี้นะครับผมเป็นวันสุดท้ายของกิจกรรม นี้ครับ FIFA Online 4 สงกรานต์ 2564 นะครับผม มีเหรียญอยู่ 14 เหรียญนะครับ รูปแบบที่ 2 นะครับผม ใช้ 2 เหรียญกด 10 ครั้ง ไม่ได้นะครับผมมันต้องใช้แค่ เหรียญ กดครั้งเดียวนะครับผมเพราะว่ามีเหรียญอยู่แค่ 14 เหรียญมันกด 10 ครั้งไม่ได้นะครับผม กดเลยนะครับ เลือกรางวัลนะครับผม ปกติเราหวังเยอะอยู่แล้วนะครับผมเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับลองลงมานะครับผมยืนยันครับ โอเคครับผมกดครั้งแรกครับผม กดครั้งที่2ครับผมเบิ้ลไปเลยกดครั้งที่3ครับผม คัดนักเตะนะครับผม ดีอยู่นะอ้าวอยู่แค่แถวล่างเองเหรอโหบอกดีอุตส่าห์บอกว่าดีนะครับผมไปต่อเลยนะครับได้เหมือนเดิมเลยนะครับผม เหลืออีก3ครั้งนะครับคัดนักเตะอีกแล้วครับผมแถวที่2มาบ้างสิครับ โอ้โหไม่มานะครับผมอีกครั้งเดียวจบไปเลยนะครับผม โอ้โหได้มา2อันนะครับผมที่มันเป็น นักเตะที่คัดนะครับผม เรามารับของกันนะครับผม เดี๋ยวไปเปิดไอ้94นะครับผมเปิดหมดเลยดีกว่านะครับผมเอามี2อย่างเหรอครับ เอาอันนี้ก่อนนะครับผม เปิด2ชิ้นเลยนะครับผม เดินมานะครับต้มเตี้ยมนะครับผม5ล้านนะครับ แพ็คนักเตะนะครับผม มันมีอ๋ออันนี้ผมเก็บเอาไว้นะครับเดี๋ยวเปิดด้วยนะครับลิเวอร์พูลนะครับผมเอาอันนี้ก่อนละกันนะครับผม92นะครับผมเปิดครับผม มาไหมล่ะ เดินนะครับผม โอเคครับต่อไป943ชิ้นนะครับผมเปิด3อันนะครับผม ค้างครับวิ่งไหม เดินนะครับผมโอ้โห แย่นะครับแย่ผมแย่แล้วนะครับผม โอเคครับ เอา50คัดก่อนนะครับผม
Okay.
ก็ไม่ต้องเอาอะไรออกนะครับ ไปอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับผม ทีละใบนะครับ เปิดอันแรกก่อนนะครับผม50นะครับนักเตะ แวบๆวิ่งมาครับผมบราซิล ปีก เนมาครับผม122 ล้านครับผม โอ้โหได้อยู่นะครับเปิดทีเผลอครับยังไง มาเจอกันเจอกันวิ่งมาอีกแล้วครับผม22บราซิลอ้าวเฮ้ย โอ้โหกาก้าครับผม115 ล้านครับผม ก็ไม่ได้แย่นะครับผมสำหรับการ์ดใบนี้นะครับรวมกันแล้วก็200กว่าล้านเหมือนกันนะครับผม
Wow. Okay.
มาลิเวอร์พูลมั่งครับผม ทีละใบนะครับผม เปิดครับใบแรกครับผม วิ่งมาครับลิเวอร์พูลครับผม อังกฤษ58 ล้านนะครับผม
Wow.
แบนเนอร์นะไม่ใช่แบน <laughs> แบนเนสนะครับผม เอาค้างไปอีกแล้วนะครับผม โอเค ต่อเลยนะครับผม เปิดครับ โอ้โห ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ เน็ตเวทนะครับออกบ่อยมากเลยเหลืออีกชิ้นเดียวนะครับผม ผมว่าลิเวอร์พูลเมื่อกี้ออกถือว่าเป็นความสำเร็จแล้วนะ อันนี้ก็อะไรก็ได้นะครับเพราะว่า ยังไง ผมว่าไอ้ตัวป้ายที่มันเป็นลิเวอร์พูลมันน่าจะออกยากนะครับผมกดไปเลยนะครับ ถ้าได้อันก็ถือเป็นโบนัสนะครับผม ไม่ใช่นะครับผม LH นะครับไลอันกิกนะครับผม เรามาดูกันนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ ดีที่สุดเนมานะครับผม122 ล้านนะกาก้านะครับผม
Okay.
แล้วก็ได้ลิเวอร์พูลมาตัวหนึ่งนะครับผมขอดู status หน่อยนะ มันอ่านชื่อว่าอะไรผมอ่านผิดขออภัยแฟนลิเวอร์พูลกันด้วยนะครับผม ก็ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรที่มันหวือหวานะครับผมแต่กับ กิจกรรม200 ล้านก็ถือว่าโอเคนะครับผม ส่วนตัวตีนี่ตีบวกนี่ผมก็บอกไปแล้วนะครับว่า ไม่คุ้มนะครับผม ผมลอง แล้วหลายตัวนะครับ ถ้าเกิดตัวนี้บวกขึ้นไปนะครับ ลองดูนะครับผม700 ล้านเห็นไหมครับเอาตัว หลัก80 ล้านไปตี700 ล้านนี่ผมมองว่าไม่คุ้มนะครับผม ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ 1,000 ล้านนะครับผม ลงทุนไปประมาณ 500 ล้านถึง600 ล้านนะครับผม 1 2 3 4 5 6ก็ลองดูก็ได้นะครับผม ได้ 1,000 ล้านนะ เอาตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัว นี้นะครับผม ได้ 1,000 ล้านลงทุน 500 ล้านนะครับผม คือผมอยากจะเก็บตัวไว้ตีไอ้ตัวที่มันได้มากกว่านี้ คือในระดับ100 ล้านเนี่ย บางตัวมันขึ้นไปถึง 3,000 ล้านเลยนะครับผม ผมขอไม่ตีดีกว่านะ ขอโทษด้วยจริงๆนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดผมตีตัวนี้แล้วถ้าเกิดผมไปได้ตัวไหนที่ status 100แล้วมัน ขึ้นบวก7อย่างเงี้ย ผมจะไม่มีตัวตีนะครับผม ขอโทษด้วยละกันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเท่านี้ดีกว่านะครับผม โอเค ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ช่วงนี้รักษาสุขภาพนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะ สวัสดีครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันครับ